วันนี้นะคะก็จะพามาดูร้านขายของเล่นสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ก็คือดูจากนอกร้านแล้วอะค่ะ ก็คือร้านเขาจะชวนให้เข้าไปดูของผลิตภัณฑ์ของเขามากอะค่ะ อย่างเราที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องของเล่นพวกนี้เท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะเข้าไปแล้วก็พอเราเข้าไปแล้วเออดูแบบมีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นนะคะถึงเราจะไม่รู้จักก็ตามอะค่ะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ ก็คือไม่เฉพาะแค่ผู้ชายอย่างเดียวนะคะ ก็คือมีลูกค้าผู้หญิง อ่าด้วยอะค่ะ ของมีแต่น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ อืม นี่เจอบางตัวค่ะที่ เอ่อ เริ่มเคยเห็นมาก่อน เคยดูมาก่อน ค่ะ ต่อมาก็มาดูตู้คีบตุ๊กตานะคะ ก็คือวันนี้เราไปเจอตู้คีบตุ๊กตาของตัวคิตตี้จังอะค่ะ ก็เลยลองมาดูที่นี่ว่าแบบเออที่นี่จะมีตู้คิตตี้จังด้วยหรือเปล่า คราวนี้ลูกชายเขาก็เลยช่วยหา หา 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 ก็คือเนี่ยค่ะ บรรยากาศก็คือของตู้คีบตุ๊กตาที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มีแบบเยอะมาก น่าเล่นทุกตู้ค่ะ อะ เจอแล้วตู้คีบของคิตตี้จัง เนี่ยค่ะ แบบเออสวยมาก คือสีชมพู มันหวานแหววมากอะค่ะ อยากคีบแต่ลูกชายเขาบอกว่าเขาไม่คีบ แล้วเราคีบก็ไม่ค่อยจะได้ ก็เลยได้แค่ถ่ายรูปมาเป็นที่ระลึก เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลย ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ